ดีนะคะบ้านหนองผือเนาะ
เราก็จะมากินข้าวกับดาด้ากันนะสิ
มากินข้าวกันค่ะ
ดูแกง
นี่หม้อข้าวเราก็โอ้โห
พี่แอนจะไปเก็บชะอมมาเช้าชะอมเยอะเยอะ
อืม
อ๋อมีแตงแล้ว
ยังมียังมียังไม่หมดเก็บได้
มันเยอะไม่มีหลายต้นอยู่ถ้าเราว่าง
มาค่ะ
แตงแล้ว
ถ้าเราว่างๆนะเราก็ไปตัด
ตัดมันโอ้ไวจังกับข้าว
อะไรเนี่ย
เออแอวได้แอวดีนะเห็นมันแอวตลอด
ผัดแตงไม่ยากหรอกแป๊บเดียว
อืม
ร้อนๆเลย ไปปุ๊กินข้าว
นี่นะคะอันนี้ก็แกงเห็ดรวมมิตรนะคะใส่ชะอมแล้วก็อันนี้ผักแตงเจนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนร้อน
อันนั้นก็ตูดคนนะฮะจ้ะ
กินอิ่มนะมีอะไรให้กินอร่อยอร่อย
นั่นก็ตูดคน
เหรอ
สวัสดีค่ะ FC นะฮะมาทานข้าวกัน เติมพลังยามเช้า
ปุ๊อย่าหันหลังนะ
ทุกคนก็ไปทำภารกิจของตัวเองมา
อย่าหันหลัง อย่าหันหลังนะข้าวหน้า
เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
นะ ก็ยังมีหน้าที่เยอะอยู่นะคะ FC
ถ้าปุ๊กินก่อนอ่ะปุ๊ก็จะมีพลังคิดออก
แต่เราต้อง เติมพลังก่อน
เติมพลังก่อนนะคะก่อนที่จะ ไปทำภารกิจต่อนะคะ
ก่อนที่เราจะทำภารกิจอื่นต่อไป เติมพลังก่อนผัดแตงฮะ
ก่อนเด้อ
นี่สองลูกเองนะเนี่ยเยอะมากเลย
สองลูกเองเหรอ
เอ๊ะนั่งโต๊ะโน้นก็ดีแล้วพ่อกล้องเขาอยู่ตรงนี้
เราอาศัยข้าวดาด้านะ
เอาเลยเอาเลยเพราะว่าข้าวเราเยอะ
เพราะว่าเราไม่ได้หุงฮะ
นะพี่ไอ้เหรอ
เดี๋ยวกินไม่หมด
น้ำบ่อย แหมมันเย็นไหม โอ้โหเอาไม่เอาจากตู้เย็นแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องเมลนะคะ
อ่ะแล้วย่าล่ะ
แล้วยาเขาไปก็ฝ่ามือ
เฮ้ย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 รถใครมารถใคร
เขาไปรอเขาหรอ
อ๋อ
มา
เอา
รถคุ้นคุ้นรถคุ้นคุ้น
ข่าวดีข่าวดีมาอะไรมาอีกแล้วคนอะไรมานั่นน่ะ
โอ้อะไร
โอ
รถคุ้นคุ้น้รถคุ้นคุ้นกำลังจะกินข้าว
รถอะไรมานั่น โอ
เสียบอยนี่แหละ
้
นี่ถังน้ำแข็ง
เอา
เอา
รถเสียบอย
ไป
มา
คนอยู่นี่
ไหน ไปไหน
คนอยู่นี
เออถ่อยเอ้ามีน้ำแข็งด้วย
เอา
เอาน้ำอะไรมาส่ง
รถปริศนา รถปริศนาเข้ามาในพื้นที่ฮะเราต้องรีบดูฮะ
เฮ้ย เฮ้ยถอยมาแล้วถอยมาแล้ว
เหมือนรถเสียบอย
เสียบอยนะเสียบอย
เดี๋ยวบอยรถนี่น่ะ
เอ้าแกเปลี่ยนล้อรถแล้วเหรอ
จำได้เหรอ
รถ
ทำไมมีหลายสีจัง
จำได้ เอารถมีหลายคัน
ไม่ใช่แกเปลี่ยนรถ แกเปลี่ยนล้อแล้วเหรอ
เหรอ
ล้อแกเป็นซิ่งซิ่งไม่ใช่เหรอ
เอา
อะไร
ฮะ
เอามา
รถใครมา ไม่ใช
อุ้ย่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
คอยว่าไม่ใช่นะ
ลุ้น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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตา
ไม่ใช่ เพราะว่า
ตาไหน
เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเนอะ
อ๋อ ตาเสื้อผ้า
ตาไหนนี่งงแล้ว
ฮะ
ตาเสื้อผ้า
อ๋อ ตาเสื้อผ้า
เขาเอาผ้ามาส่ง
เอาผ้ามาซัก
แล้วก็ว่าร
โอ้ ยเราก็ว่านึกว่าแต่เสียบอย
ถเสื้อผ้าน่ะ เป็นรถไอ้นี่ เป็นแบบ
แกเปลี่ยนรถแกเปลี่ยนรถ
ล้อ ล้อมันนั่นนี่
นะเรานึกว่าแต่รถเสียบอยมาเหมือนกันเป๊ะเลย
ขอบคุณหลายๆ
นะเพิ่นมาส่ง
มาค่ะสวัสดี
เออ
มาส่งผ้า
จ้า กำลังจะกินข้าวกัน
เออ
เพราะว่าเพิ่นขายน้ำตลาด
อ๋อเอา
อืม
น้ำ
เอาผ้ามาส่งปะคะ
มีถัง
เอาแก้วมาใส่โอเลี้ยงเลย
เอาแก้วมาใส่โอเลี้ยง
ฮะ
โอเลี้ยงน้ำอะไรก็เอาได้เลย
โอ้
โอ้
ตั้งใจมาเสิร์ฟแล้วเนี่ยวันนี้
โอ
เอ้
ยขอบคุณมากเลย
อตั้งใจมาเสิร์ฟ
น้ำแข็งขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
น่ารักมาก
อ๋
ขอบคุณ
แค่บอกว่ามี
อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แก้วอะไรก็รีบเอามาใส่เลยฮะ
ลืม
อืม
ตอนนี้เรามีแก้วอยู่
เอาแก้วมาพ่อ
เรามีแก้วไหมปุ๊
มีโอ๊ยหนูก็มีใบหนึ่ง
มีไหม
แก้ว
นั่นที่ยังตาท้ายน่ะของใครอ่ะเออนั่นแหละ
ดีนะเราล้างแก้วไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้เราไม่มีแก้ว
เหมือนจะรู้ตัวอะไรประมาณนั้น
เอาไปละเอาไปล้าง ไหนดูดู อ๋อหนึ่งสองซองตาก่อน
ไม่เป็นไรเราไม่มีแก้วเราก็ใส่
ส่องตาก่อน
เออ
มีน้ำแข็งไหมล่ะถ้านั้นก็เอาขวดใหญ่ไว้เลย
น้ำแข็งเราไปจับดูเมื่อกี้ไม่มีว่ะ
น้ำแข็งก็ซื้อเอาก็ไม่งั้นก็ตักใส่ตู้เย็นไว้
เออ
อืม
นี่นะนี่แก้วเราฮะ
อืม
เตรียมพร้อม
แอนกินโอเลี้ยงไม่ใส่นมใช่ไหม
แอนเออปดา
โอเลี้ยงไม่ใส่นมได้
กาแฟไปมาไปแก้วกาแฟอยู่ร้านกาแฟ อยากกินอ่ะ
เนี่ยเพิ่งจะเอาถังน้ำแข็งขึ้นแล้วน่ะแม่บอกว่า
แก้วเรา
เออ
ไม่ได้เอาน้ำมา
หาอะไรมาใส่หาอะไรมาใส่ไปเติม
เอามาเอาไว้เผื่อย่าด้วยเนอะ
นะมันก็
เอามาสัก3-4ใบก็ได้
มาส่งผ้านะแล้วก็แกก็มาแจกเครื่องดื่มให้เราดื่ม เติมพลังนะ อร่อยฮะเจ้านี้อร่อย
เหรออ๋อที่ปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ขายตลาดนัดด้วยไงขายตลาดนัด
อ๋อ เหรอเราไม่ค่อยได้กินน้ำปั่นเราไม่ค่อยได้รู้
ด้วย เพราะว่าแกซักผ้าไง
ไม่ปั่นแต่มันเป็นน้ำโอเลี้ยงน้ำ
อืม อ๋อ
เออ
เก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
ตอนที่อยู่ตรงนี้แกก็เอามาทิ้งไว้ให้เรากินน่ะ
อืม อืมอืมอืม
จำได้ไหม
จำ
เออนั่นแหละ
แม่เพิ่งจะเอาถังน้ำแข็งขึ้น
อุ้ย โอ้ยขอบคุณแม่มากดูจัดเต็มคาราเบลเลยงานนี้
ของพูด
นี่
อืม
แม่เก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
ไปยังไงตา
กระเจี๊ยบ
อุ้ย
ขับรถอะไร
โอเลี้ยงอร่อยมาก
เก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
เหรอโอ้ค่อยจะกินโอเลี้ยง
โอเลี้ยงอร่อยจริงๆ
ชาเย็น
นะ
ไม่ต้องใส่นมนะ
ชาเย็นเราไม่ได้กิน
เออ
เออ
ของหมา
สุดยอดเลย
อืม
ป้าบ้านเอาอะไร
เอาโอเลี้ยง
อันนี้โอเลี้ยง
ชื่นใจชื่นใจ
โอเลี้ยงใส่นมไหมคะแล้วแม่ไม่ได้เอานมมา
ไม่ไต่ไม่ไต่ป้าแต่บ้านไม่ไต่
ไม่ได้เอานมมาเลย
อร่อยอร่อย
เพิ่งจะยกขึ้นเพราะว่าได้ใช้คันนี้แล้วคันนั้นเขาไป คันนั้นปาล์ม ไปใส่ปาล์มบรรทุกปาล์มได้ใช้คันนี้
อร่อยฮะ โอ้ยชื่นใจชื่นใจ FC ชื่นใจ
เพราะว่าแม่ว่าเอาถังน้ำแข็งขึ้นดีกว่าจะได้ไม่ได้ให้กินนานแล้ว
แม่บอกว่าไม่เป็นไรดื่มหมดเติมได้
ได้เลย
ยังไม่ได้กินข้าวนะเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
โอเลี้ยง
เออปุ๊
กินน้ำ
เลิฟเลิฟ
โอ้โหพี่กินจน
ได้อยู่ไหม
ว่า ย่าออกไปข้างนอกจ้ะ
เขาฝากไว้นี้ได้นะ
ได้จ้ะ งั้นก็เดี๋ยวเอาไว้น้ำเก๊กฮวยนี่แหละ
แม่ แม่หมดแล้วแม่
น้ำแข็งก็เดี๋ยวหนูหมักไว้
นั่นแหละเอาใส่เอาขวดใหญ่ให้ลูกไปเลยแม่
แม่หมดแล้วแม่
ไม่ต้อง
หมดแล้ว
นั่นแหละ เอาไว้ให้พูดเลย น้ำเก๊กฮวยเอาไว้ให้
เออเอาเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออไว้กินนี่แหละแม่ไว้กิน
เออเอาไว้แล้วก็
เดี๋ยวเราเอาขวดใหญ่
เอาไว้กิน
ตักน้ำแข็งใส่
แม่ไว้ขายบางเรื่องแม่
น้ำแข็งมีใช่ไหมลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ขับรถไม่ต้อง
จ้ะ ขอบคุณค่ะจ้ะ
โอเค จะได้แจกกันทั่ว
เอา
เออตอนนี้
ก็ขอบคุณอยากจะแขกนะ
อันนี้น้ำแข็งใช่ไหมคะ น้ำแข็ง
ขอบคุณ
เอาไว้ให้ย่า
พ่อกับแม่นะคะจ้ะ
นี่นะคะได้แล้ว
นี่นะคะ FC
มีเจี๊ยบมันเต็มมาก
กินไหนก็เจี๊ยบ
เอาเลยกระเจี๊ยบไป
โอ
ไว้แช่เย็นไว้เลยค่ะเวลากินจะได้มีแรง
้ จ้าจ้า เออจะได้มีแรง
ชื่นใจเวลาร้อนๆเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆขอให้เปิ้ลสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตอนแรกเอาถังน้ำแข็งลงเนาะ
แต่ถ้าเอาใส่แค่น้ำแข็งมาเดี๋ยวเรามาเทใส่นี่เลย
ทีนี้ว่าจะมาก็เลยบอก
นี่นะคะ
แช่น้ำเลย
มีเก๊กฮวยโอเลี้ยงแล้วก็กระเจี๊ยบ
เรียก
นะไว้ดื่มกันเนาะนะก็เดี๋ยวจะแช่ไว้ที่ตู้เย็นปุ๊นะฮะจ้ะ
ฝากข้าวไว้ก่อน ฝากข้าวไว้ด้วย
นะ
อันนี้คือน้ำอะไร
ปุ๊มารับผ้าฝากผ้า
เออ อันนี้โอเลี้ยง
ฮะ
ฝากผ้า
จะไปเอาน้ำแข็งเลย
ป้าบอก
เอาตั้งไว้ตรงไหนคะ
นี่ไงน้ำแข็งในถัง
ป้าเดี๋ยวโทรหาป้าเดี๋ยวให้ป้ามา
อ๋อเขาไม่เอาข้าวน้ำแข็ง
หรือเอานี้ก็ได้
เดี๋ยวป้าอยู่ในบ้านจ้ะ
อัน
อ๋อไม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี้คืออะไร
เป็นไรค่ะก็เอาตัก
เดี๋ยวโทรให้
อ๋อป้าอยู่ใช่ไหม
กระเจี๊ยบเออเอาน้ำกระเจี๊ยบ
จ้ะ ป้าอยู่ในบ้าน
ขอบคุณนะคะ
ป้าดามาน้ำแข็ง
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองรวยๆเฮงๆเด้อ
น้ำแข็งนี้ ค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดี
เพิ่งจะขนถังน้ำแข็งขึ้นว่าจะไม่ได้มาให้กินน้ำแล้ว
พอแล้วค่ะพอแล้วก่อนเกือบจะอิ่มแล้ว
เงินไหลกองทองไหลมา
เอ้าไม่ได้กินน้ำ
ราบรื่นลื่นไหล
ไปกินข้าวไม่ได้นะเออ
ไม่ได้กินน้ำเลย
อ่ะมา
ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณครับพ่อจ้าจ้าขอให้สุขภาพ
อ่า
เขา
ร่างกาย
ฮะ
เอาผ้ามาส่ง
แข็งแรงเด้อ
มาเอาเลยเขาอยู่ถามหน้าประตูตรงประตู
จ้า นะ คือเพื่อนทำอร่อยทุกอย่างเลย
อ๋อครั้งละบอโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ต่อเอาน้ำให้แกด้วยปุ๊ เอาน้ำเอาสักแก้วนึง ไปเจี๊ยบ
เอาน้ำแข็งแล้วไงแก้วดาด้าเอามาเยอะเลยหนึ่ง
ถ้าเขาคู่บหาถุงตักน้ำแข็งใส่ตู้เย็นเขา
นี่เขาจะให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแกไปขาย แกไปขายเนาะแกไปขายหน้าบ้านแก
เดี๋ยวได้เอาแก้วมากี่ลูก
นั่นไง
นี่เหรอ
เออ นะนี่ค่ะผู้ใหญ่ใจดีมาถึงที่เลย
ค่อยรู้ว่าดาด้าทำไมมานานดาด้าหาไม่เจอ
เพราะว่าแม่แกรับซักผ้านะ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 
เกือบจะไม่เจอแล้ว
จ้ะก็วันนี้เราเขาเรียกว่า
เกือบว่ากูจะได้กินไหมเนาะไงไม่ได้
ได้ นะ
จะไม่เจอแล้วนะคะ
ได้ น้ำแข็งโอ้โหนี่ค่ะ นี่นะ
โอ้เค้ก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 
เช็ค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  เออนะ
น้ำแข็ง
เก๊กฮวยลำกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแกก็อร่อย
เออ
เออ
เก๊กฮวยแกก็อร่อย
จำได้แล้วแกเคยมาให้กินหลาย
เรา
โอเลี้ยงก็อร่อยคือแก
ทีแล้วเนาะ
เออ
ทำอร่อยทุกอย่างเข้าใจปะ
เดี๋ยวกระเจี๊ยบเอาไว้กินตอนเที่ยงเพราะว่า
เออ
มันขี้เก๊กฮวย
เอากินเก๊กฮวย
ไม่ใช่โอเลี้ยงเหรอ
เรานี่โอเลี้ยงเลย
เออเรากินโอเลี้ยงใครนอนไม่หลับ
เออโอเลี้ยงไม่ต้องใส่นมอร่อยอร่อยมาก
คอยดูนะ
ฮะใครนอนไม่หลับต้องกินโอเลี้ยงบอก
นี่แหละจะนอนไม่หลับ
เออไม่เป็นไร
โอเลี้ยงมันเหมือนกาแฟนะ
เออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยกระเจี๊ยบโอ้ยกระเจี๊ยบน่ากินน่าดื่มมากเลย FC
กระเจี๊ยบเดี๋ยวเรากินมื้อเที่ยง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 
โอ้น่าดื่มมากสุดยอด อืม
นี่เราได้แล้ว
ตู้เย็นเรามีเยอะไม่ต้องกลัว
อืม
สุดยอด
โอ้
มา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 
มา ลุยกันต่อนะคะ
มา อืม
เป็นไงเป็นไง
ร้อนร้อน
ร้อนร้อน ข้าวก็ร้อนแกงก็ร้อน
อืม อืม
อร่อยทุกอย่างเ
โอ้
ข้าวก็ร้อน
ลย
ยแซ่บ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  อืม อร่อยอร่อย
มา ตอนหิวก็ตักเยอะนะพอกินไปกินไปแล้วก็
อย่าไปใส่เยอะขนาดนั้น
เดี๋ยวโทรให้ย่าซื้อน้ำแข็งมา
อืม
อืม
เราจะเอาน้ำแข็งของ
น้ำเค็มละเอียดละเอียดเงี้ยอร่อย
มันก็น่าเกลียด
อืม
อืม
เอาน้ำพอ
มาค่ะ FC ทุกท่านมากินด้วยกันจ้า
อืม แซ่บๆแล้วปุ๊ได้อะไรกิน
นี่ไงจะกิน
ปุ๊ก็ยังไม่ได้กินนะปุ๊
นี่ไง
ลูกยังไม่กิน
อืม
ข้าวค่อยน่ะมันหิวเพราะว่าอะไรเพราะว่าหม้อนึ่งค่อยไม่ได้ล้างเมื่อวานนี้แต่ข้าวมันไม่ได้ไหม้นะ หม้อนึ่งค่อยไม่ได้ล้างมันเลยมีกลิ่น
อืม เอ้าทำไมกินไปไม่เห็นมีอะไรเลย
นะ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยที่ไหน อ้าวมดก็อยากมากินด้วยเนาะ
มี FC สองไม้สองมือเลยนะเนี่ย
อืมเดี๋ยวเราต้องนี่ก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะกระเด็นใส่เราพี่น้อง
ไม่ต้องกลัวค่ะ
อ่ะ
ตอนทำไม่ซ่อมนะคะตอนกินค่อยซ่อมเอา
อืม
นี่ นี่ ตอนจะกินแล้วก็ซ่อมนะคะ
ต้มไง
ซ่อมสะอม
แม่
ทานข้าวค่ะ
มาค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เข้าไปเข้าไป
คันนั้นเพื่อนเอาไป บรรทุกฟาร์มที่สว่าง
จ้าโอ
ได้ใช้ค่ะ
้
ฟาร์มกำลัง
ไว้ในบ้านนี่
ขอบคุณนะคะแม่เป็นกำลัง
เวลา
แช่ไว้บอก
ใจให้พวกเราเสมอ
จ้าเป็นกำลัง
จ้า
นี่ไงพวกค่อยกินโอเลี้ยง
ใจให้เหมือนกันแต่พูดไม่ออก
แบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นไรเข้าใจอยู่ค่ะ
ไม่รู้จะพูดแบบไหนก็ได้แต่ดู
ใจอยู่ จ้า
ผูกพันแล้ว
จ้า
เห็ดฟาง
มากค่ะ
เห็ดหูหนู
ผัดแตง
ผ่านไปก็แวะไปกินได้เลยนะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เอาแต่ไฟเลยไม่ได้เอาแล้ว
ตุ้มโฮมนะคะทีนี้มื้อเช้า กินง่ายๆแบบแซ่บ
อืมอืม ดู
เออไปซื้อหม้อหุงข้าวนี่ก็ดีนะลูกเล็กนี้
กระมังเลย อืม
ไม่ได้ซื้อลูกเท่าไหร่
เราก็เป็นอย่างนี้เลย นะ
แม่
อืม
ใช้หม้อนี่หุงเหรอทุกวันเนี้ย มันมีแต่หม้อ
หม้อใหญ่
แล้วไอ้ตัวแม่มันไปไหน
ๆเอ้าเราต้องหาซ้อนเองใช่ไหมเนี่ย
เหรอ
ต้องหาช้อนกินค่ะ
อืมอืม
มันก็ท่านกินแล้วเหรอ
กินอยู่เลย
นี่ไงข้าวนี่
ค่อยจะกินข้าวเหนียวปุ๊
ข้าวเขากินเถอะจะให้หมดหมดจะได้หุงใหม่เพราะว่ามันเป็นข้าว
คนมันไม่อยากข้าวเจ้าก็จะไม่เป็นไร
อืม
วันนี้ค่อยนึ่งข้าว
ข้าวเหนียวปั้นเดียวค่อยก็อยู่แล้ว
อืม
ไม่กระดูกหมูด้วยนะคะคือ
อืม
มีแต่แนวแม่ดากินบ่ได้
อืม
เพราะว่าหยัง
เหนียวว่ะ
ยำบ่ขาด
จะบอกเด้อเขาว่าซื้อหนังมาให้คนบ่มีแขวกินคนบ่มีแขวแล้วกลืนเลือดกลืนเลือดหมดเลย
เดี๋ยวแก้วรุด
นิทานนิทาน
เดี๋ยวแก้วรุดเด้อ
นี่กับปลาหมึกแห้ง
อืม
ว่ามาปั้นกิน
อืม
กิน ไป
แค่นี้ค่อยก็อิ่มแล้ว
อืม ซดน้ำโคกๆค่ะพี่น้อง
ป้าบ้านผัดผักบุ้งไม่ใช่บอกเมื่อเช้า
ยายกินหมดแล้ว
ย่ากินหมดแล้ว
เออ
เหรอ
แล้วนั่นแหละเห็นผัดผักบุ้ง
ยุ่งกินอร่อยมาก
อืม
อืม ก็ของบุ้งเรามันนิ่มไง
อืม
มันไม่แข็ง แล้วก็ไม่ดำ
แกงใส่ข้าวเบอร์เลยไม่ได้น้ำมันเหนียว
ไม่ได้ใส่
เอียงสกระดูกหมูบอก
อืม แต่รวมนิดหน่อยเห็ดก็ มีทั้งเห็ดหูหนู
ดีแล้วกินแกงตอนเช้าดี
อืม
อยู่กรุงเทพอะ
มันจะได้ ไม่ทำลายเลือด
ซื้อชะอมกินบ่อยนะอยู่นี่ไม่กินเลยชะอมมันมีเยอะเลยไม่กิน
อยู่บ้านเขาจะกินประจำเลย
เนี่ย
ชะอม พอเราต้องเก็บ
ถ้าไม่เก็บมันก็ยาวนะ
มันยาวแล้วมันจะไม่ออก มันจะไม่แตก เออเฮ็ดแบบเขากินตำบักหุ่งอะนะ
ใช่
ม้วนใส่ม้วนใส่
อืม เขากินตำบักหุ่งเราก็ซื้อมาเป็นกำน่ะ ใส่เลย
รูดเลย
อืม
สมัยวัยรุ่นน่ะคิดชอบกินแต่โอเลี้ยง
ใช่เหมือนกัน
อืม
เนี่ย
ค่อย
ทำงานก่อสร้างโอเลี้ยงโอเลี้ยงตลอดเลยไม่เคยกินกาแฟแต่ใส่แค่โอเลี้ยง
ค่อยบอก ค่อยกินน้ำแบบเนี้ยเป็นอยู่แต่จะกินแบบน้ำปั่นที่ว่าเขาปั่นใส่นู่นใส่เนี่ยค่อยกินไม่เป็น
อืม
น้ำลำไยน้ำอะไรเนี่ยกินเป็นอยู่นะ
อืม
น้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไรแบบนั้นน้ำมะตูมอะไรอย่างเงี้ยนะกินเป็นอยู่ แต่จะเอาน้ำมูลบุรี่อะไรมาปั่นอะไรที่มีลูกอะไรอะ
อืม
ลูกเดือยลูกอะไรเยอะๆ
อืม
ค่อยสั่งไม่เป็นแล้วค่อยกินไม่เป็นด้วย ตอนนั้น ที่มีไอ้เปียเลี้ยงเนาะ ไอ้เปียมันก็ถามว่าป้าที่บ้านเอาน้ำอะไร น้ำอะไรก็ได้มาเถอะที่มันเนี่ยเออสั่งมาสิ
อืม
ค่อยสั่งไม่เป็นค่อยไม่โอ้โห ป้าที่บ้านเป็นคนกรุงเทพนะป้าที่บ้านสั่งน้ำแบบนี้ไม่เป็น จริงป้าที่บ้านสั่งไม่เป็นจริง
ป้าก็ไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยกินไม่เคยซื้อไงถึงบอกว่าเอาแต่นมสดไง
ๆเออ ใช่เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในสมองไอ้น้ำพวกนี้นะกินแต่น้ำเปล่า น้ำอัดลม ถ้ามันเหนื่อยจะจัดมันร้อนจะจัดถึงจะกินน้ำอัดลมแต่น้ำแบบเนี้ยกินได้เขาจะใส่โลไว้เนาะพี่แอนเนาะใส่โลไว้เขาก็จะแปะมาเจี๊ยบมาตูมอะไรของแปะๆไว้แล้วก็ไปจี้เขาก็กรอกใส่ถ้วยแล้วก็กินแบบนี้เนาะ
อืม อืม
ค่อยกินแต่น้ำกระเจี๊ยบ
เออแบบนี้แหละแต่จะให้แบบ
แล้วก็เจี๊ยบอร่อย เก๊กฮวยเนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เรากิน
แหละ ไปก็กินไม่เป็น เปรี้ยวบอกตายแล้วป้าจะบ้านอยู่กรุงเทพทำไมสั่งน้ำแบบนี้ไม่เป็น
เอาเลยนะไม่ต้องเกรงใจนะสองไม้สองมือเลย เต็มที่
อืม ไม่แน่นะเดี๋ยวแจกโรงทานสั่งน้ำแกมา อุดหนุนแกอ่ะ
อืม
มาแจกโรงทานก็ได้เออให้แกทำเนี่ยหลายน้ำเลย
ตักเอาเลยเหรอ
เออแล้วก็ตักให้เขาตักแล้วก็ ให้เขาตักเอาเองเลย
อืม
ค่อยก็ว่างั้นแหละเอาช้อนให้แก
ไม่ต้อง ให้เอาก็ตักเลยเออให้แกตักให้แล้ว
หมดคือหมด
คือเราเตรียมพร้อมไว้แล้วให้เขาตักเลย
คือบางทีแกอยาก มาช่วยอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ความคิดข้าวตักเองคือว่าใครจะกินให้มันมาตักเอาเองนะ
เออเราไม่ได้ให้ไม่ต้องมีคนยืนตัก
อืมใช่
คือใครอยากกินน้ำอะไรก็ตักเอาเองเลยอย่างเงี้ยเราตั้งไว้หมดแล้วหมดเลยอย่างเงี้ยอืม
อืม เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
แกก็ช่วยอุดหนุนแกนะ
กินให้มันอร่อยหน่อยพี่เอ้ย
แกเช่าบ้านนะ
แกบอกว่าทำยังไงได้ล่ะเมื่อกี้นี้เนาะ
ที่แกซักผ้าเนี่ยแกเช่าบ้านนะ อืม
มันผูกพันไปแล้วเขาว่าอย่างนี้ได้ยินไหม
อืม ก็ตั้งแต่มาอยู่นี่แล้วตั้งแต่
กินให้มันอร่อย
เราอุ้ยเราขนผ้าไปให้แกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ นี่มีขนาดนี้ขนาดเนี้ยตอนย้ายมาจากกกส่งซักอย่างเงี้ย
ถ้าซดร้อนๆคงจะอร่อยนะแต่ตอนนี้อุ่นแล้ว
อืม
อย่างนี้แหละอร่อยแล้วร้อนเกินไปไม่ไหวเมื่อคืนค่อยกินมาม่าโอ้โหปากฝนร้อนหมด
อืม
ถ้าบางทีก็ตักใส่ปากยังเอาออกเลย
FC อาจจะถามว่าย่าไปไหนย่าไปธุระนะคะกับบ่าวมืดนะ FC เนาะจ้ะ อือหือ อิ่มมากเลย
ครูบอกว่า
ยำไหม
ดาด้ากินไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้จะ ทำให้ดูเลย
เดี๋ยว ทดสอบฟันหน่อยดิ เคี้ยวได้ไหมดู
หืม
เดี๋ยวหลุดเปล่า เอายำดู
ยำได้อยู่ค่อยๆ
ยำ
จำได้
ยำ
อืมไม่กลัวฟันหัก
ฟันหักเสียเยอะออกเก่าแล้วบอกเลย
อืม
แล้วก็จะยิ้มฟันหลอหลายวันด้วยกว่าจะได้ฟันมา
ดูดดูดเอาดูดเอา
กว่าจะได้ฟันมาเป็น
ดูด
ไม่
ปีนะเวลา
ต้องเอาปลาหมึกที่ทอดแล้วไปแช่น้ำ
อืม
ให้มันนุ่ม
ไม่หรือไม่เราก็อมไว้ถึงเที่ยงก่อนค่อยเคี้ยว
พูดแล้วขี้เดียดว่ะ
ยากอะเนาะ
ไม่น่าพูดเลยเห็นภาพเลยตอนนี้
เออเออ เออ
อ้าวเหมือนเม็ดมะขามเลยเห็นไหม
อืม
แช่น้ำเลยเหรอ
แช่น้ำไว้เลย
ไม่ใช่แล้วอมไว้ก่อน
แช่น้ำไว้
คบไปคบมาเหรอ
เดี๋ยวมันเปื่อยเนาะ
อืม
อืม นะเม็ดมะขามก็หิ้วไปทิ้งเรียบร้อย
อืม
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วเอ้ามีข่าวอะไร
เดี๋ยวดูเดี๋ยว มีข่าวดีเดี๋ยว
โอเค
มีข่าวดีเดี๋ยวกระเป๋าก็อยู่ไหน
นู่นตะกร้า
อืม
ข่าวดีนะคะข่าวดี
อืมอืม
หากระเป๋าก่อน
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดี ให้ตังแอนนะที่ วันที่ไปทาสีที่แอนบอกว่าเลี้ยงน้ำไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงน้ำ FC ให้แอน300 บาทเพิ่งโอนมาเมื่อวานนี้นะคะ ให้แล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ได้รับแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ได้รับแล้ ว
ขอบคุณมากค่ะสาธุสาธุด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ พอดีแหละ เราเล็งแล้วว่าเราจะไปทำอะไรต่อ
โอ้โอ้โอ้ไงหลัง
<laughs> นี่ไง เราเล็งแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะปุ๊ไปไหนปุ๊